สวัสดีค่ะ คือเราไปเจอจั่วปังยักษ์มา ทุกคน ให้ทุกคนช่วยเมนนะว่า จะเอาใครดี คนที่หนึ่งเป็นอารัน คนที่สองขุน คนที่สามจิน คนที่สี่ไทย คนที่ห้าเน็ก คนที่เจ็ดภู คนที่แปดรวม คนที่เก้าเป็นไดกับคนที่ 10เป็นไดอีกอันนะ อันนี้ไดหนึ่งไดสอง และวันนี้เป็นการ์ดที่ซื้อมาจากญี่ปุ่น แป๊บนึงนะ อันนี้เป็นอันที่ 10 อันนี้อันที่ 11 ทุกคนเม้นมาได้เลย เม้นได้เลย หรือว่าจะเอาการ์ดนี้ก็ได้นะ อันนี้เป็นการ์ดแรกก็ลึกกัน พิมพ์ไปว่าการ์ดอะไรก็ได้ โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย